วันนี้อยากขอพูดสั้นสักหน่อยว่าต้องการให้จบ ในข้อที่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย คำว่าธรรมก็คือความดี ถ้าเราไม่ประมาทก็หมายความว่าเราปฏิบัติอยู่ในความดีตลอด ถ้าคนทุกคนเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตและปฏิบัติตามในโลก โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าความเคารพหนึ่ง ความไม่จองหองหนึ่ง ความยินดีด้วยของอันมีอยู่หนึ่ง ความรู้อุปการะอันท่านกระทำแล้วแก่ตนหนึ่ง อย่างนี้ควรมีแก่บุคคลทั้งหลาย และการเคารพคารวะซึ่งกันและกันไม่ได้หมายถึงว่าความเกรงกลัวซึ่งกันและกัน เมื่อเราเคารพท่านท่านก็เคารพเราเราสร้างความประทับใจในความรัก อย่างนี้ก็ความรู้สึกของเราเป็นสำคัญ ถ้าไปในที่ใดก็ตามถ้าใครเขายกมือไหว้แสดงการนอบน้อมกับเราเราจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ความไม่จองหองก็หมายความว่าถ้าบุคคลผู้ใดท่านเกื้อกูลกับเราเรายอมรับ แล้วก็เห็นใจขั้นสนองท่านยอมรับนับถือในความดีของท่าน อีกประการหนึ่งยินดีด้วยของที่ตนมีอยู่หมายความว่า เราไม่พยายามลักไม่พยายามขโมยไม่ทำลายทำลายความสุขของคนอื่นคนอื่นในข้าวของ เรามีอย่างไรพอใจอย่างนั้น ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจ คือว่ายินดีในของที่เรามีความสามารถจะสร้างขึ้นมาได้เองโดยชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามกฎข้อบังคับ ของหมู่คณะตอกถูกต้องตามประเพณีนิยม ไม่ไปยื้อแย่งไม่ไปคดโกงบุคคลอื่น แล้วความเป็นผู้มีอุปการะอันท่านทำแล้วแก่ตน หมายความว่าบุคคลใดท่านมีความดีสำหรับเรา เมื่อเป็นโอกาสที่เราจะอุปการะท่านได้เราก็อุปการะท่าน เป็นว่าทุกคนในโลกไม่ต้องเลือกเฉพาะพ่อเฉพาะแม่ ต่างคนต่างทำความดีสนองซึ่งกันและกัน ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกคนในโลกโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนในโลกแล้วหรือยัง ข้อต่อไปท่านบอกว่าฟังธรรมโดยการ หมายความว่าการฟังธรรมก็คือฟังคำแนะนำในด้านของความดี ธรรมะนี่ก็แปลว่าความดี ในบุคคลใดที่มีการประชุมกันบ้างมีการอบรมกันบ้างการแนะนำกันบ้างการสังสรรค์กันบ้างในด้านของความดี เราพยายามฟังความดีไว้เสมอๆจดจำไม่ว่าใครเขาพูดว่าอย่างไรเป็นความดี จำไว้จำทีละน้อยละน้อยละน้อยมันก็ซึมเข้าไปในใจเอง เมื่อการฟังความดีไว้เป็นปกติไอ้ความดีมันก็ฝังใจ เมื่อความดีฝังใจการกระทำก็ทำดีพูดก็พูดดี ทั้งนี้เพราะอะไรว่าการทำก็ดีการพูดก็ดีมันมาจากใจใจเป็นผู้สั่ง ใจเป็นผู้คิดใจคิดจะทำชั่วกายมันก็ทำชั่ว แต่ใจคิดจะทำดีกายมันก็ทำดี ใจคิดจะพูดชั่วปากมันก็พูดชั่ว แต่ใจคิดจะพูดดีปากมันก็พูดดี นี่เป็นอนุว่าการฟังธรรมการฟังธรรมนี่ไม่ได้หมายถึงว่าการฟังเทศน์ คือฟังที่คนเขามีความประพฤติดีแล้วพูดถูกต้องมีประโยชน์ทั้งเราและเขา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ให้คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันให้มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่างคนต่างสงเคราะห์กันต่างคนต่างประพฤติดีประพฤติชอบก็หากัน ต่างคนต่างอ่อนน้อมก็หากันเขาพูดแบบนี้ เราฟัง แล้วพูดแบบนี้พูดโดยธรรมพูดยังไงบ้าง ก็ต้องตอบว่าเหมือนกับที่พูดมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละพูดโดยธรรม และอาจจะมีอะไรยิ่งไปกว่านี้ก็ได้เป็นเรื่องของกาลของสมัย ถ้าคนทุกคนปฏิบัติตนอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าโลกเป็นสุขและโลกเป็นทุกข์ แล้วก็จะเห็นว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วหรือยัง หรือว่าพระพุทธศาสนาเกะกะโลก นี่ข้อต่อไป ท่านกล่าวว่าถ้ามีความอดทน แล้วก็เป็นคนว่าง่าย มีความเห็นสมณะทั้งหลายหมายความว่าอะไรสมณานัญจทัศนัง แล้วก็เห็นบุคคลผู้มีความสงบจากความชั่ว ไอ้คำว่าสมณะเนี่ยจากความชั่ว มีวาจา และพูดจาโดยธรรม ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีและเรื่องชั่วมาว่ากันทีละข้อ เออหนึ่งมีความอดทน ต่อความยากลำบาก ที่เราจะทำความดีทุกอย่าง ในการงานที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนก็ดี ในจริยาที่ต้องพึงประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ตนก็ดี ไม่เบียดเบียนใครแต่ความสุขมาถึงเรา การปฏิบัติแบบนั้น มันก็ต้องต่อสู้ต่ออุปสรรคคือความยากความลำบาก หรือว่านักเรียนนักศึกษาตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาไม่ไปกระโดกกระเดกกระโดกกระเดก ทำความอดทนในด้านความดีคือเราจะทำความดีทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรค อดทนต่อสู้จนกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลแก่ตนนี่อย่างหนึ่ง คนเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายหมายความว่าเขาแนะนำในด้านความดีเรารับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม นี้การเห็นคนที่มีความดีมีความชั่วหมดไปมีแต่ความดี ดีทุกอย่างจิตบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ กายบริสุทธิ์ วาจาที่กล่าวมาก็เป็นสัมโมทนียกถาคือเป็นวาจาที่ชอบใจเป็นที่น่ารัก อาการกายที่แสดงออกมาก็น่ารัก ชื่นอกชื่นใจ น้ำใจที่แสดงออกก็เต็มด้วยความเมตตาปราณี นี่เป็นว่าต่างคนต่างเป็นอย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดในโลก ต่างคนต่างไม่มีความชั่วมีแต่ความดี เอาความดีเข้าประสานกันอย่างนี้ โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ ในข้อต่อไปท่านบอกว่าเจนจาโดยธรรม เจนจาธรรมโดยการ ก็หมายความว่าเราจะพูดเราจะจาอะไรก็ตามเราจะไม่กล่าวแต่วาจาที่เป็นโทษ สั่งสนทนากันแต่ในวาจาที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในความชื่นใจเป็นประโยชน์ในการทำมาหากินเป็นประโยชน์ในการอยู่ร่วมกัน เขาเรียกว่าเจนจาธรรมโดยการถึงการถึงเวลาบางครั้งบางคราวเราก็ไปชุมนุมกัน ว่าที่พวกเรามีความทุกข์อยู่อย่างนี้มีอะไรเป็นเหตุ แล้วเราจะกำจัดเหตุของความทุกข์นั้นได้ประการใดช่วยกันแก้ไขช่วยกันคิด อย่างนี้ท่านถือว่าโลกเป็นสุขหรือว่าโลกเป็นทุกข์ แต่คนทุกคนทำได้หมด ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่าจงทำลายกิเลสให้สิ้นไปหนึ่ง จงประพฤติอย่างพรหมหนึ่ง เห็นอริยสัจทั้งหลายหนึ่ง ทำพระนิพพานให้แจ้งหนึ่ง แย่ไหม การมีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสไอ้ความกิเลสก็คืออารมณ์จิตที่มันเศร้าหมองมันหมองมัวอารมณ์จิตชั่ว อารมณ์จิตคิดว่าอยากจะรักจะขโมยเขา อารมณ์จิตที่คิดอยากจะวิฆาตเข่นฆ่าเขา อารมณ์จิตที่หลงไหลใฝ่ฝันเกินพอดีว่าสิ่งที่มันจะสลายตัวเราคิดว่ามันจะไม่สลายตัว นี่อารมณ์อย่างนี้เราพยายามคิดว่าอย่าให้มันมีในจิตของเรา เพื่อการลักการขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นเราก็ไม่ชอบ เมื่อเราไม่ชอบชาวบ้านที่ไหนเขาจะชอบเราไปทำเข้ามันก็เกิดศัตรู เมื่ออารมณ์ที่อยากจะวิฆาตเข่นฆ่าทำร้ายบุคคลอื่น เราถ้าเขาคิดกับเราเราชอบไหมล่ะนี่ว่ากันได้อารมณ์โดยตรง ยังไม่ทำแต่ว่าเป็นอารมณ์คิดตัดอารมณ์คิดตัวนี้เสีย แทนที่เราจะคิดลักคิดขโมยเขาเราก็คิดเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพื่อแผ่ซึ่งกันและกันมาเป็นความสุขดีกว่าเรามีเพื่อนดีกว่ามีศัตรู การที่จะคิดทำร้ายซึ่งกันและกันแล้วก็เลิกคิดเมตตาปราณีปรารถนาในการสงเคราะห์ปรารถนาในการเกื้อกูล สร้างความเป็นมิตรที่ดีซึ่งกันและกัน อย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ท่านบอกว่ามีความประพฤติอย่างพรหมความว่าพรหมก็คือเป็นผู้ประเสริฐ พรหมมีอะไรมีความประพฤติหนึ่งรักซึ่งกันและกันเมตตา ไม่ตั้งหน้าตั้งตาเป็นศัตรูกัน สองกรุณาสงสารช่วยเหลือกันให้เป็นสุข สามไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ใครดีพอยินดีด้วยสี่อุเบกขาวางเฉย ถ้าความแก่มันเข้ามาถึง ก็รู้ตัวว่าแก่ไม่ดิ้นรน ความตายจะเข้ามาถึงก็ไม่หนักใจเพราะรู้อยู่แล้วว่าเกิดมามันจะต้องตาย เป็นอันว่าพรหมถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ไม่ต้องไปเป็นพระพรหมเหาะคืบคืบบนอากาศ ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีด้วยกันทุกคนต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสารต่างคนต่างไม่อิจฉาซึ่งกันอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ และข้อต่อไปท่านบอกว่าเห็นอริยสัจ อริยสัจก็หมายความว่าความจริง ที่เป็นปัจจัยให้เกิดความบริสุทธิ์ สัจจะความจริงที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ ก็นั่งนึกดูที่อะไรหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์ โลกนี้เขาต้องการคนเช่นไร หนึ่ง โลกนี้ทั้งโลกไม่ต้องการคนใจร้าย ที่ว่าทั้งโลกก็เพราะอะไรไปถามดิ ไปถามคนทั้งโลกว่าต้องการคนใจร้ายไหมเจอหน้าชกเจอหน้ายิงเจอหน้าฟันเจอหน้าแทงเจอหน้าเตะเตะ ศอกเข่าไม่ยั้ง เจอหน้ากันเข้าอย่างนี้ถ้าทำอย่างนั้นชาวโลกต้องการไหม ถ้าถามด้วยความใจจริงแต่คนนั้นเขาไม่บ้า เขาก็ตอบว่าไม่เอาแล้วอีรูปนี้ไม่เอา ต้องการอย่างเดียวคนที่รักฉันจ้ะ นี่ในเมื่อเรามีอริยสัจ คือเรารักษาความจริงที่เป็นปัจจัยของความสุข ต่างคนต่างก็ไม่โหดร้ายเข้าประหัตประหารซึ่งกันและกัน อันหนึ่งอริยสัจที่เป็นทำให้โลกมีความสุข ก็ต้องเราต้องการรักษาทรัพย์สินของเราโดยไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมาลักขโมย มามาคดมาโกง เราเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ทุกคนต่างเห็นต่างประโยชน์ในส่วนนี้ก็ต่างคนต่างยอมรักษาสิทธิซึ่งกันและกัน ในด้านทรัพย์สินต่างๆไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใคร ไม่ใช่มาออกอากาศออกโทรทัศน์ว่าฉันไม่โกงฉันไม่โกงฉันบริสุทธิ์ผุดพองแต่ที่ไหนได้ เผลอแผลบเดียวรวยกันเป็นร้อยล้านพันล้าน ความจริงนั่นก็ไม่ได้โกงแต่ได้มาโดยการไม่บริสุทธิ์ อย่างนี้ไม่ใช่เห็นอริยสัจแล้ว ถ้าสัตว์ตัวหลังก็ต้องเป็นสัตวะอริยสัตวะ หมายความบริสุทธิ์อย่างสัตว์ที่เดรัจฉาน ไม่เป็นเรื่อง อริยสัจที่สามสำหรับชาวบ้าน เราก็รู้จักความจริงที่ทำให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์คือไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น นี่ก็ฟังกันมาแล้ว ในอริยสัจข้อที่สี่ของชาวบ้าน เป็นความจริงที่เราต้องการกันถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็คือหนึ่ง ต่างคนต่างไม่พูดโกหกมดเท็จพูดแต่ความจริง สองต่างคนต่างไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะสนอโสดเป็นที่รักเป็นที่รื่นหู พูดแล้วผู้พูดก็สบายใจผู้ฟังก็สบายใจ สามวาจาที่พูดไปเราก็ไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการทั้งหมดในต่างคนต่างไม่ต้องการ นั่นก็คือวาจาที่สร้างความแตกร้าวซึ่งกันและกัน สี่วาจาเป็นที่สะเทือนใจชาวบ้านทั้งเราและเขาต่างคนต่างไม่ชอบใจ วาจาสี่ประการนี้เราไม่ชอบใจเขาก็ไม่ชอบใจคนทั้งโลกก็ไม่ชอบใจ เราก็รักษาสัจจะอันนี้ไว้ให้เป็นอริยะคือใช้วาจาให้บริสุทธิ์พูดแต่ความจริง พูดแต่วาจาที่อ่อนหวาน พูดแต่วาจาที่เกิดประโยชน์ในความสามัคคี พูดแต่วาจาดีที่ไม่สะเทือนใจ อย่างนี้โลกจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ และอริยสัจข้อสุดท้ายก็คืออย่าทำจิตใจให้ขาดสติสัมปชัญญะด้วยการดื่มสุราและเมรัย เมื่อได้พูดมาแล้วในการดื่มสุราและเมรัยไม่กลัวใครทั้งหมดแม้แต่คุกตารางก็ยังไม่กลัว ดีไม่ดีก็จำใครไม่ได้หมดพ่อแม่ก็คิดว่าเป็นลูกฟุตบอลไปก็มี บางทีภรรยาบุตรเป็นที่รัก พอดื่มสุราเมรัยเราเห็นภรรยาและบุตรเป็นฟุตบอลไปสักเยอะ แต่ดีไม่ดีฟุตบอลเกิดมีหนาม เธอเคยได้ยินข่าวไปซ้อมเธอเข้าบ่อยๆ แต่ก็ปืนนวดไปเสียตายหลายรายไปแล้ว นี่เพราะการดื่มสุราเมรัยเป็นปัจจัย และขั้นสุดท้ายได้กล่าวว่าจงทำพระนิพพานให้แจ้งไม่แจ๋ว จะไปนิพพานกันไหมล่ะ นิพพานตัวนี้ที่เราพูดกันนี่พูดกับชาวโลก ชาวโลกไปนิพพานก็ได้ก็แต่นิพพานของชาวโลกมันจะไปยากลำบากอะไร รู้จักนิพพานของชาวโลกไหม ไปเที่ยวนิพพานกันสักทีดีไหม นี่เตรียมจะปิดไปอยู่แล้วทีเนี้ย พอจะชวนไปนิพพานอย่าปิดไปยังไงจะไปโทษลูกยังเล็กอยู่นี่เมียยังไม่มีอะไรจะกินผัวยังมีความลำบาก โอ้ไอ้เจ้าหนี้เจ้าสินก็ยังทวงโอ้ยมันยากลำบากเหลือเกินเนี่ยไปนิพพานกันยังไงไปไม่ไหวแล้วพ่อคุณแม่คุณเอ้ย ดีไม่ดีก็จะตะโกนร้องลงมาบอกนี่ตาตาคนที่พูดเนี่ยแกพูดอะไรหลับหูหลับตาพูดหรือยังไง จะมาชวนชาวบ้านไปนิพพานจะไปไหวไหมก็ต้องตอบว่าไหวสิ เราไปนิพพานกัน นี่มาพูดถึงนิพพานของชาวบ้านนะไม่ใช่นิพพานของชาววัด น่ะ นิพพานก็มีหลายอย่าง จะเอาไอ้คนอยู่บ้านจะให้ไปพูดอย่างคนอยู่วัด ให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่วัดคนอยู่วัดจะให้ปฏิบัติอย่างคนอยู่บ้านมันก็ขวางโลก หรือที่ภาษิตโบราณท่านบอกว่าศึกอยากสวดบทอยากร้อง เวลาศึกจากความเป็นพระแล้วผีตายที่ไหนไม่ได้ได้ชอบไปสวดที่นั่นสวดแล้วก็ไม่มีอะไรเขาไม่ได้จ้างสวด แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีไปสวดแล้วก็ได้กินเหล้าเมายา มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาดันอยากจะร้องเพลงขึ้นมาซะอีก เมื่อร้องเพลงในใครเขาจ้างร้องนะพระเนี่ยไม่มีใครเขาจ้างไปร้องเพลงมันก็ไม่ถูก นี่วันนี้เราพูดกับชาวโลก ก็ชวนชาวโลกไปนิพพาน ไปหรือไม่ไปฟังเรื่องราวของนิพพานชาวโลกกันก่อน นิพพานแปลว่าดับ หรือว่าดับอารมณ์ของความชั่ว ความชั่วระดับไหน ก็ความชั่วระดับชาวโลก อะไรบ้างที่มันเป็นความชั่ว ที่เราวางกฎกันไว้ตามอำนาจของกฎหมาย ตามหน้าของกฎข้อบังคับ ตามประเพณีนิยม ประเพณีนิยมบอกว่าสิ่งนี้เป็นความชั่วพวกเราจะทำกันประเพณีนิยมนี้ย่อมไม่เหมือนกันแต่ละเขต อย่างนี้เป็นความชั่วพวกเราจงอย่าทำ ถ้าทำแล้วมันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์จะต้องแตกร้าวกัน เราก็ไม่ทำมันเสียสิ มีกฎข้อบังคับของหมู่คณะใด ประเทศใดวางกฎหมายไว้อย่างไร ให้ยอมรับนับถือซึ่งกันและกันตามกฎหมาย เราก็ปฏิบัติตามนั้น กฎหมายของโลกวางไว้ยังไงเราปฏิบัติตามกฎหมายของโลก อย่างนี้เรียกว่าดับ คือนิพพาน ดับความฝ่าฝืนกฎข้อบังคับและประเพณี อย่าลืมนะนิพพานนี่ครับแปลว่าดับ นิพพานไม่ได้แปลว่าศูนย์ ดับอะไรดับอารมณ์ของความชั่ว เป็นว่าการดับในที่นี้หมายถึงว่าจิตเราไม่ยอมคิดจะฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศ กฎข้อบังคับของหมู่คณะ ประเพณีของท้องถิ่น และก็กฎหมายของโลก นี่ต่างคนต่างดับความอารมณ์ชั่วอย่างนี้ทั้งหมด ทุกคนยอมรับนับถือกฎหมายของประเทศ กฎข้อบังคับของหมู่คณะประเพณีของเขตกฎหมายของโลก อยากจะถามว่าโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ เราก็ต้องตอบกันได้ว่าโลกนี้จะต้องเต็มไปด้วยความสุขโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์ อรบรรดาท่านผู้รับฟัง ท่านรับฟังไปแล้วทั้งหมดจึงไปกำหนดตั้งใจคิดว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่สอนไว้ที่เรียกกันว่าพระพุทธศาสนา ถ้าคนทุกคนทำได้จะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนขอท่านผู้รับฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี